สวัสดีครับเป็นเอกจากช่อง Agent Channel ครับวันนี้เราจะมาพบกับโบรกเกอร์สาวครับอดีตเป็น HR หรือว่าเป็นฝ่ายบุคคลบริษัทนะครับแล้วก็เป็นช่างสักคิ้ววันนี้เธอเป็นนักธุรกิจอสังหาเงินล้านครับ สวัสดีครับน้องแอม
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้นะครับ Agent Channel ก็มีความยินดีเป็นอย่างมากครับที่ได้สัมภาษณ์นะครับโบรกเกอร์สาวสวยคนเก่งนะครับแนะนำตัวหน่อยครับชื่อนามสกุลอะไรครับ
ค่ะแอมนะคะณัตยาพรหมปากดีนะคะหรือ AM Perfect Property นะคะ
น้องแอมนี่ก็เป็นนะครับโบรกเกอร์สาวรุ่นใหม่ไฟแรงครับตอนนี้นะครับที่ผลงานดีมากครับแล้วก็เป็นโค้ชสอนงานด้วยนะครับก่อนทำอาชีพนายหน้าอสังหาน้องแอมทำอะไรมาก่อนครับ
ก็แอมก็จะเป็นพวกพนักงานบริษัทนะคะแล้วก็ช่างสักคิ้วมาก่อน
จากพนักงานบริษัทนะครับทำธุรกิจช่างสักนะครับตอนนี้ก้าวเป็นนักธุรกิจอสังหาเงินล้านนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับตอนนี้น้องแอมทำเพจทำการตลาดแบบไหนบ้างครับ
ก็จะมีเป็นเพจนะคะบ้านมือสองสมุทรปราการนะคะแล้วก็คือเหมือนกับเอเจนต์ทั่วไปแต่อาจจะมีการทำคลิปวิดีโอเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงอะค่ะ
ครับ ครับอายุตอนนี้เท่าไหร่โทษทีสอบถามหน่อย
ตอนนี้เข้า27ค่ะ
27นะครับเพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับนะฮะนี่เป็นแบบอย่างของน้องครับคนรุ่นใหม่ไฟแรงครับอายุ27เองฮะแต่ก้าวมาเป็นนักธุรกิจอสังหาแล้วนะครับที่สังเกตเห็นนะครับติดตามนะครับเพจของน้องแอมนะครับแล้วก็
ค่ะ
Facebook เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เห็นลงมือหน้างานนะครับไปปูกระเบื้องด้วยนะครับไปจับจอบจับเสียมช่างก่อสร้างด้วยนะครับตรงนี้มันยังไงเป็นงานที่เราต้องทำหรือยังไงครับ
<laughs> ค่ะ คือเหมือนกับกำลังหาตัวตนบวกกับว่าเรามาจับอสังหาแล้วมีความสนุกด้วยค่ะแล้วก็พอจับไปเรื่อยๆอยากออกแบบบ้าน
ครับ
ก็เริ่มมีการหาช่างแล้วก็หาจับบ้านแต่ว่าเบื้องต้นก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับงานก่อสร้างบ้างเพื่อที่จะ
ครับ
เหมือนกับทันเกมช่างไปด้วยค่ะ
ตกแต่งรีโนเวทเองด้วยแล้วก็จะได้รู้เท่าทันช่างที่เขามาทำงานให้กับเรา
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่อนาคตเป็น interior คนนะครับสถาปนิกนะฮะตอนนี้นึกไว้ก่อนสถาปนิก
ค่ะ ใช่ค่ะนึกไว้ก่อนแล้วก็อาจจะ
ไว้ก่อนสถาปนิก
ใช่ค่ะนึกไว้ก่อนแล้วก็อาจจะเหมือนว่าลงมือทำไปด้วยก็มีค่ะ
ช่วยแบ่งปันความรู้กับเพื่อนๆที่ฟังอยู่นะครับ
ค่ะ
เรื่องค่าโอนภาษีตอนนี้ครับปกติรัฐบาลเก็บยังไงครับปกติครับ
ปกตินะคะค่าโอนจะอยู่ที่2%ค่ะ
2% ของราคาแจ้งซื้อขายหรือไม่ต่ำกว่าราคาประเมิน
ถูกต้องค่ะ
ครับและมีค่าอะไรครับ
ก็จะมีค่าอากรค่ะ 0.5% นะคะ
อากรสแตมป์ 0.5%
ค่ะแล้วก็จะมีภาษีเงินได้ค่ะ
ครับ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล
ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นตัว ภาษีธุรกิจค่ะจะเป็น
ภาษีธุรกิจเฉพาะใช่ไหมครับ
3.3 ใช่ค่ะ
3.3% แต่ตรงเนี้ยหลายๆคนสงสัยกันมากนะครับว่ามันมีข้อยกเว้นยังไงบ้างเกี่ยวกับตัวภาษีธุรกิจเฉพาะ 3.3%
ตัวภาษีเฉพาะนะคะ 3.3% เนี่ยถ้าเกิดมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะคะไม่ถึง 5 ปีนะคะเราก็จะมาดูว่าในทะเบียนบ้านนะคะถือครองทรัพย์ ตัวเนี้ยเกิน 1 ปีไหมถ้าเกินนะคะก็จะได้ลดเหลือเป็นจ่ายแค่อากร
ครับ
0.5% ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิด ถือครองทรัพย์ในโฉนดนะคะเกิน 5 ปีไปแล้วนะคะก็ จ่ายแค่อากรเหมือนกัน จ้ะ
อืม
ก็คือเราจะไม่ต้องเสียธุรกิจเฉพาะตัวนั้น
ครับ
จ้ะ
สรุปง่ายๆหมายความว่าถ้าเกิดกรณีที่มีชื่อถือครองในโฉนดเกิน 5 ปี
ค่ะ
จะได้รับการยกเว้นภาษีธุรกิจเฉพาะ
ถูกต้องค่ะ
ครับ แต่ถ้าอีกกรณีหนึ่งคือถ้าเกิดถือครองไม่เกิน 5 ปีแต่มีชื่อในทะเบียนบ้านเข้าถือครองอยู่อาศัยเกิน 1 ปี
ใช่และต้องเป็นเจ้าของบ้าน
เป็นเจ้าของบ้านด้วยครับจะได้รับการยกเว้นภาษีธุรกิจเฉพาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ 3.3% เยอะอยู่นะ
เยอะมากค่ะ
ครับล้านหนึ่งก็ 30,000 กว่าเลยแหละนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสอบถามที่เพจน้องแอมได้อีกทีนะครับตรงนี้
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ครับแล้วตอนนี้ครับพี่อยากทราบว่าครับมีมาตรการเรื่องของการลดค่าโอนภาษีครับน้องแอมลองแบ่งปันหน่อยครับตอนนี้
ค่ะ ก็อย่างที่แอมแจ้งไปนะคะเบื้องต้นก็คือจากปกติค่าโอนจะมี 2% ที่จะต้องเสียนะคะตอนนี้รัฐก็ช่วยเหลือ
ครับ
1%
1% ครับ
ใช่แล้วก็ลูกค้า
มีเงื่อนไขยังไงไหม 1%
1% นี้จะเป็นเงื่อนไขที่บ้านเนี่ยซื้อขายในราคาไม่เกิน3 ล้าน
ครับ
ค่ะก็คือ
แจ้งราคาซื้อขายนะครับราคาประเมินไม่เกิน3
ค่ะ
ล้าน
ใช่ค่ะ
ครับ จะได้ส่วนลดจาก 2% เหลือ 1%
ใช่
ครับและมีส่วนลดตรงไหนเพิ่มครับ
ก็จะมีตัวค่าจดจำนองค่ะของธนาคารนะคะจาก1%ค่ะก็จะเหลือ
ครับ
0.01 อันนี้จะเป็นตัวเดิมที่มาจากปีที่แล้วค่ะ
ครับ คือมาตรการปกติเนี่ยนะครับการจดจำนองต้องเสียค่าธรรมเนียมร้อยละ 1%
ร้อยละ 1% ถูกต้องค่ะ
แต่ตอนนี้รัฐบาลช่วยนะครับเหลือ 0.01% นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาตรการตรงนี้ใช้ถึงวันเดือนปีไหนพอจะทราบไหมเอ่ย
เดือนธันวา
ธันวา
2566ค่ะ
2566ครับ
ใช่
ครับตัดสินใจซื้อบ้านต้องรีบซื้อขายตอนนี้ค่าโอนภาษีจะถูกนะครับ
ใช่ค่ะถูกมากเลย แอมนะคะก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะคะอยากซื้อขายบ้านนะคะก็สนใจติดต่อหาแอมได้เลยนะคะที่เพจบ้านมือสองสมุทรปราการนะคะเดี๋ยวแอมจะฝากลิงก์ไว้ที่ คลิปนี้นะคะ
I was born feet in the dust. I built my reputation, fought for recognition. I was raised an underdog.